สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่หนึ่งนะคะ วันนี้พี่หนึ่งพามามูที่วัดป่าคลอง11 จังหวัดปทุมธานี วัดป่าคลอง11เนี้ยบางคนเรียกว่าวัดป่าคำชะโนด2เชื่อกันว่าสถานที่นี้เนี่ยมีพญานาคปกปักคุ้มครองรักษาเหมือนวัดป่าคำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานีทำให้ชาวบ้านบริเวณนี้หรือนักท่องเที่ยวต่างล้วนเข้ามากราบไหว้สักการะบูชากันไม่ขาดสายค่ะ ที่สำคัญวัดนี้อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพด้วยค่ะ จุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไหว้ที่พระศรีวลีกันก่อน ต่อไปนะคะเราก็จะมากราบสักการะบูชาพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมา และสถานที่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพญานาค3เศียร5เศียร7เศียรนะคะ ผู้คนก็จะแห่กันมาสักการะบูชาขอพรกันที่นี้ด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้พี่หนึ่งนำบายศรีมาถวายพ่อปู่แม่ย่านะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวพี่หนึ่งเอง ตรงนี้สามารถขอโชคลาภเงินทองและความสำเร็จได้สมปรารถนานะคะ และที่อยู่ด้านหลังพี่หนึ่งนี้นะคะ ก็คือโบสถ์ไม้กลางน้ำที่พี่หนึ่งสอบถามมาเนี่ยสร้างมาเป็นระยะเวลา10 กว่าปีแล้วนะคะ ตรงนี้ และพระประธานที่อยู่ในโบสถ์นี้นะคะ คือหลวงพ่อนาคปกแก้วมณีโชติค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หนึ่งจะพาไปสักการะกันนะคะ ตามพี่หนึ่งมาค่ะ โบสถ์ที่อยู่กลางน้ำนี้นะคะ มีพญานาคอยู่ถึง4พระองค์ด้วยกัน องค์แรกนะคะที่อยู่ที่นี่ก็คือพญาอนันตนาคราช ปฐมกษัตริย์แห่งพญานาคราช ราชาแห่งนาคทั้งปวง มีเดชและมีบารมีมากค่ะ องค์ที่2นะคะพญามุจลินนาคราช เป็นพระอนุชาของพญาอนันตนาคราช มีอานุภาพมากและมีรัศมีโอภาสอันงามมากด้วยเช่นกัน ส่วนองค์ที่3พญาพุชชงนาคราชเป็นพญานาคราชประจำองค์พระศิวะเทพค่ะ และองค์สุดท้ายก็คือพญาศรีสุโธนาคราช เป็นพญานาคประจำองค์ท้าวสักกะเทวราชค่ะ และรอบๆบริเวณวัดนะคะ ถ้าสังเกตกันทุกคนจะเห็นว่าต้นไม้เยอะมาก มันก็จะทำให้เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะร่มรื่น ตรงนี้พูดได้เลยนะถ้าใครที่มาวัดนี้เนี่ยสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้ถึงความสงบสถานที่นี้นะคะเท่าที่พี่หนึ่งสัมผัสได้เนี่ยพี่หนึ่งสังเกตเห็นว่าเหมาะสำหรับคนที่มีความตั้งใจจะทำสมาธิจะวิปัสสนาเพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่สำหรับทำวิปัสสนาค่ะ วันนี้เราจะมาเสี่ยงจับเลขกันนะคะที่เหลือแล้วแต่จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะ เลขอะไรอ่ะ
เลขหนึ่งนะ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งค่ะ
โอ้ยหนึ่งก็จับได้ไง
เอ้ยต้องจำได้จำได้
โอ้ยพี่หนึ่งก็จับได้เลขหนึ่งเลย
เออพี่หนึ่งจับได้เลขหนึ่งอะ
เลขหนึ่ง สอง เจ็ด 1 2 7
เออ
เอ๊ะเอาไปทำอะไรเนี่ย
หนูได้แหละ
ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ <laughs>
โอเคค่ะ <laughs> อันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ทุกคนสุดท้ายเนี่ยพี่หนึ่งอยากให้ทุกคนได้มีโอกาส มาที่วัดแห่งนี้นะคะวัดป่าคลอง11วัดป่าคลอง11นะคะอยู่ที่ตำบลบึงกา3อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะพี่หนึ่งเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของพญานาคราชเพราะพี่หนึ่งประสบกับตัวเองมาและศรัทธามาตั้งแต่เด็กแล้วก็อยากเชิญทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ มามูตามพี่หนึ่งเชื่อว่าสิ่งที่ได้แน่ๆแล้วแหละความรู้สึกที่ดีในใจ แน่นอนว่าทุกคนจะได้และส่วนที่เหลือตั้งจิตอธิษฐานนะคะบวกกับประพฤติดีทำดีคิดดีแล้วสิ่งที่เราอธิษฐานพี่หนึ่งเชื่อว่าทุกคนจะได้ค่ะต้องติดตามพี่หนึ่งนะคะว่าสำหรับ EP หน้าพี่หนึ่งจะพาไปมูที่ไหนแล้วเจอกันค่ะ